สวัสดีครับ เพื่อนๆ ท่านผู้ชม ครับ ต๋อนนี้ช่างใหญ่วัยเกษียณพาเที่ยวครับ กรุงเทพมหานคร ต๋อนนี้ช่างใหญ่อยู่ตี้วัดอินทร์นะครับ วัดอินทร์ครับ นี่ครับ ช่างใหญ่พาเที่ยวครับ คนมาบ่ขาดสายครับ คนมาแอ่วนะครับ ครับ เดี๋ยวช่างใหญ่จะถ่ายคลิป ถ่ายหยัง ถ่ายรูปหยังมาหื้อเปื้อนๆ ได้ชมนะครับ ครับ เดินเข้ามานะครับ เข้ามาข้างใน จะเจอศาลานะครับ ศรีวัฒนประภานะครับ มีน้ำตกครับ ครับ จะขึ้นไปในองค์หลวงพ่อโตครับพี่น้อง ช่างใหญ่พาเที่ยววันนี้นะครับ ครับ ขึ้นเลยครับ โอ้ย เหนื่อยหน่อยครับ สูง ขึ้นมาหลายขั้นอยู่ครับพี่น้อง ท่านผู้ชม เข้าไปเลยเนาะ ครับ มีทางขึ้น ครับ นี่องค์พระหลวงพ่อโต เป็นรูปปั้นนะครับ มาอีกด้านหนึ่ง บันไดอีกด้านหนึ่ง ครับ ขึ้นมาแหมจั้นหนึ่ง ครับ นี่บันไดตี้ขึ้นกี้นะครับพี่น้อง อิด เหนื่อย สาธุ โอ้ ลมเย็นสบาย ครับ นี่ก็อยู่ระหว่างครับ เป๋นคนก็ว่าหน้าอกนะครับ แถวๆ ส่วนหน้าอกของหลวงพ่อโตนะครับ ครับท่านผู้ชม อันนี้คือจุดรับน้ำมนต์นะครับ นี่ครับ จุดรับน้ำมนต์ อันนี้จุดขอพรนะครับ จากหลวงพ่อโต ครับ นี่ทางขึ้น ทางขึ้น ในองค์หลวงพ่อโต ครับ อันนี้ก็คือพระอุโบสถครับ พระอุโบสถ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตนะครับ นี่ เปิ้นก็บูรณะไปเรื่อยๆ นะครับ สร้างมาเมินก็ต้องบูรณะ อันนี้รูปปั้นของเปิ้นนะครับพี่น้อง รูปปั้นที่สูงตระหง่านเลยนะครับ เนี่ย มีบันไดขึ้นนะครับ ไปถึงปู๊นเลยครับพี่น้อง ครับ แหมตี้แล้วครับปี้น้อง ช่างใหญ่พาเที่ยวนะครับ ต๋อนนี้อยู่ตี้ศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานครนะครับ ครับ นี่คือศาลหลักเมืองนะครับ นี่
ถ้าท่านอยากเติมน้ำมันสะเดาะเคราะห์เจ้าพ่อหลักเมือง ท่านก็ไปริมสุดนะครับ แล้วตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เจ้าพ่อหลักเมืองสะเดาะเคราะห์โรคภัยให้เปลวไฟไหม้น้ำมัน
ครับ นี่คือศาลหลักเมืองนะครับ นี่คือหลักเมืองของกรุงเทพมหานครนะครับพี่น้อง ครับ คนมาขอพรก็นักมาเรื่อยๆ สา ครับ คนมาบ่ขาดสายนะครับ คนมาขอเพื่อสิริมงคลของตัวเองและครอบครัวนะครับ
ก็จะเป็นคนดี ฉันจะแค่ขอลงไปหาพระจินดาวงศ์ ไปพูดจาดีๆ ว่า พระจินดาวงศ์จ๋า จำปานะขอโทษนะจ๊ะ ที่เกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้ ตาช่วย
ครับ โรงละครสำนักงานกิจการศาลหลักเมืองนะครับ
ข้าเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจหรอก แต่ตอนนี้มันก็พูดดีหรอก แต่ว่าเดี๋ยวพอไปเจอเขาจริงๆ เข้า มึงก็ไป มึงว่าพาโวย ไปโวยวายเลย
ได้เดิน
ครับ ก็ศาลหลักเมืองก็อยู่บ่ไก๋นะครับ ตรงข้ามกับวัดพระแก้วนะครับ แล้วก็ตรงข้ามสนามหลวงด้วยนะครับ มันก็เลย คนเลยมาแอ่วนัก มันก็เลยเป๋นจุดศูนย์กลางไปเลย
ขอความกรุณาถอดแมส ถอดหมวก ถอดแว่น ขณะเดินผ่านกล้อง ขอความกรุณาถอดแมส ถอดหมวก ถอดแว่น ขณะเดินผ่านกล้อง ขอบคุณครับ ขอความกรุณาถอดแมส ถอดหมวก ถอดแว่น ขณะเดินผ่าน
ครับ ออกมาแล้ว
ขอความกรุณาถอดแมส ถอดหมวก ถอดแว่น ขณะเดินผ่านกล้อง ขอบคุณครับ